ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นโชว์ที่ค่อนข้างเละเลยนะครับ เรามีหนึ่งสัปดาห์เท่ากัน
อืม
คือมันคือความใส่ใจอะตอนนี้คีย์มันต่ำมากเลย อันนี้เราเราหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา
อันนี้เราเช็คคีย์แล้วใช่ไหมคะตอนแรก
เราไม่รู้สึกว่ามันต่ำไป อันนี้ขอพูดตรงๆก็คืองงว่าอยู่กับคีย์นี้หนึ่งอาทิตย์ได้ยังไงอะไรเงี้ยนะคือถ้ามันไม่ comfort อะมันต้องปรับ
อืม
มันต้องมันต้องปรับมาก่อนแล้วที่ติดหนักเลยคือเรื่อง ear training มีการร้องประสานเสียง ตอนนี้ถ้ามัน pitch ระดับเสียงมันนิ่งกว่านี้อีกนิดนึงจะจะดูน่าฟังมาก เพราะว่าตอนนี้มันเป็นลายมันเยอะใช่ไหมหลายลายซ้อนกันไปซ้อนกันมา จริงๆมันไม่ถึงกับเพี้ยนแบบหลุดไปคนละคีย์นะ แต่ว่ามัน pitch มันไม่ tight อะมันทำให้พอฟังเยอะๆแล้วมันก็มีความรกนิดหน่อย
สำหรับทีมนี้ภาพรวมๆยังไม่โดดเด่นสำหรับวาวา
อืม
เพราะว่าคนที่เก่งเก่งไปเลย คนที่ไม่ค่อยได้ก็ drop อันนี้เป็นเน้นร้องหวาอยากรู้ว่าทุกคนซ้อมร้องเพลงนี้ วันละกี่ชั่วโมง คิดว่าพอไหมคะ
ยังไม่พอค่ะ
เนาะผลงานของเรามันจะทำให้เห็นว่าความพยายามของเรามันพอหรือยัง